สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับเขยไทยสะใภ้อีสานพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆเลยพี่น้อง จ่อมกุ้งครับจ่อมกุ้ง ตาแม่นปลาซิวเขาเจ้าเซียนปลาจ่อมอันนี้สิเป็นกุ้งครับเป็นจ่อมกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ เมนูแซ่บๆเลยเดี๋ยวก่อนเฮาสิไปโซ้ยกันไปข้าวเหนียวคุยกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยไทยสะใภ้อีสานคนนี้แหน่เด้อพี่น้องเด้อมาบัดทีนี้รายงานตัวเสร็จแล้วพี่น้อง คำแรกแหกหมาน แซ่บๆกันเลย ลูกโดด เอาลูกโดดมาแกล้มนำพี่น้อง คักขนาดพี่น้องคักขนาด โทษนะ เบิ่งโตกุ้ง อันนี้จะเป็นส้มผักเด้อพี่น้องเด้อส้มผัก ส้มผักกาดส้มกะหล่ำนั่นแหละมันผักกาด โอ้ แมงวันกับไฟแมงวัน โอ้ เผ็ดเผ็ดพี่น้อง <laughs> พริกเผ็ด เอาพี่น้องครับ แล้วมื้อแล้วเว็นไปอีกคาบหนึ่งแล้ว ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อ สำหรับการรับชม แล้วก็คอมเมนต์ แล้วก็ติดตาม ถ้ามักก็กดไลค์ ถูกใจก็แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อน จั่งค่อยพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปหน้าสิเป็นเมนูอิหยัง พ่อแม่พี่น้องก็จั่งค่อยติดตามรับชมกันเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ